ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋างานช็อปนะ ตัวด้านหน้าเขาก็จะเป็นลาย ซี สีดำนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นหนังดำนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เขาก็จะมีลูกเล่นนะคะ เป็นหนังดำแล้วก็เป็น หนังเมทัลลิกนะคะ สีม่วงนะคะ แล้วก็หนังดำเรียบๆนะคะ แล้วก็เป็นเมทัลลิกสี สีดำนะคะ มันก็เลยสะท้อนแสงมันก็จะเงาๆแบบนี้เป็นลูกเล่นทั้งสองข้างนะคะ ส่วนด้านในของใบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นหนัง เป็นหนังทั้งใบเลยนะ เป็นหนังทั้งใบตรงนี้แต่ว่าด้านหน้าตรงนี้เขายังเป็นผ้าสีแดงอยู่นะคะ ตัวกระเป๋าเขาก็จะมีช่องตรงนี้นะ สามารถใส่แบงค์พันได้นะคะ แล้วก็ มีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้สี่ช่อง ฝั่งนี้สี่ช่องก็ใส่ได้แปดใบนะคะ แล้วก็มีช่องเล็ก นะคะ ช่องเป็นช่องซิปซิปด้านหน้าให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีช่องแบบนี้ คือใบนี้ลูกค้าสามารถทำเป็นกระเป๋าถือแบบกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะ สวยนะคะเนี่ย หรือถ้าลูกค้าไม่อยากใส่ กระเป๋าถือนะคะ ลูกค้าก็มีสายสะพายข้างนะคะ สามารถใส่เป็นสายสะพายข้างได้อะ เดี๋ยวนุ่นทำให้ดู สายสะพายข้างตัวนี้เขาสามารถปรับระดับได้นะคะ อ่ะ นี่นะคะ ตัวปรับระดับเขามีนะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ เล็กๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็สวยงามนะคะ เป็นสีดำ ก็สามารถเอาขึ้นมาได้นะ ถ้าแบบว่ามันยาวเกินไป นะคะ ก็ประมาณนี้นะ เห็นไหมเขาจะมีลูกเล่นสวยๆ เล่นกระแสงนะคะ นี่อ่ะ เห็นไหม ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนขนาดของใบนี้นะคะ นุ่นวัดให้ ความยาวเขาประมาณ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ ความสูงเขาประมาณ ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาเขาประมาณ หนึ่ง นิ้ว อันนี้ก็โดยประมาณนะคะ คร่าวๆ ก็ใครสนใจใบนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ